สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะ เสียงแจวแจวมาแต่ไกลเลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้จอยสักนิดนะคะ วันนี้จอยก็พาเพื่อนๆ ไปหาหอยกันแล้วเลยค่ะ แลทางเข้าก่อน แต่ตอนเดินเข้ามาคือตกใจค่ะว่าข้างในต้องรกต้องหญ้าเยอะพันนี้ไหม แต่พอเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าโล่งๆ ค่ะ เหมือนเอาสาดมาปูนอนได้ค่ะ และนี่ค่ะ บ้านจอยเรียกต้นหนามหมอ แล้วทิ่มขาแทงขาเจ็บอีตายแล้วนี่ทุกคน บ้านเพื่อนๆ เรียกว่าอะไรอะคะ พื้นที่บริเวณนี้นะคะ เป็นพื้นที่ป่าจาก เป็นพื้นที่ป่าชายเลนค่ะ หอยนะคะ ชนิดนี้จะอยู่บริเวณที่ว่ามีป่าชายเลนค่ะ และปากนะคะ สังเกตดีๆ ค่ะ มันจะหล่อจะโผล่อยู่แค่นิดเดียวค่ะ เฮ้ แล้วสังเกตยากนี่ ถ้าเกิดว่าแลไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สายตานะคะ ในการจับจ้องในการดูค่ะ เพราะว่าหอยเนี่ยมันหายากจริงๆ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมคะ มันหล่ออยู่แค่ปากแค่นิดเดียวนี่ ถ้าเดินไม่ดีแลไม่ดีก็คือไม่ใช่อีได้ค่ะ เห็นไหมคะ หอยชนิดนี้มีชื่อเรียกกันแถวบ้านจอยว่าหอยกันค่ะ มีชื่อว่าหอยกันนะคะ บ้านเพื่อนๆ ที่ติดป่าชายเลนนะคะ พอจะมีหอยชนิดนี้มั่งไหม แล้วเขาเรียกว่าหอยอะไรอะคะ แล้วสามารถนำไปทำเมนูอะไรอร่อยมั่ง ส่วนมากที่บ้านจอยจะเอาไปเผาไฟย่าง แล้วเอามากินกับน้ำจิ้มพวกซีฟู้ดพันเนี้ยค่ะ แล้วได้แรงอกนี่ค่ะ เราก็ทยอยหาหอยไปเรื่อยๆ ค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่าคนเคยเจอไข่มุกในหอยชนิดนี้กันค่ะ เคยเป็นข่าวแชร์กันว่อนเลยนี่ว่ามีคนเจอไข่มุก แต่วันนี้ไม่รู้จอยอีเจอสักมุกไหมค่ะในหอย และระหว่างหาหอยกันนะคะ จอยก็เจอหอยอีกแบบหนึ่ง ไม่รู้ว่าเรียกชื่อว่าอะไร แล้วไม่รู้ว่ากินได้ไหมค่ะ แล้วลูกใหญ่นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ทุกคนสังเกตแลตะค่ะว่าเวลาหาหอยเห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่สังเกตดีๆ จะไม่รู้เลยค่ะว่าบริเวณนี้มีหอย เพราะฉะนั้นต้องใช้สายตาในการแลค่ะ และนี่ก็คือเมนูที่จอยนำมาทำในวันนี้ก็คือเอาหอยมาย่างกินกับน้ำจิ้มเลยค่ะ